และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ มาครับสวัสดีครับทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ114 คนนะครับ อยู่กับกิจกรรม Iconic Shoot นะครับผม ลูกยิงพิชิตตำนานเนี่ยกิจกรรมใหม่ที่มานะครับผมเมื่อกี้นี่เองนะ ก็กิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการสุ่มเหมือนเดิมนะครับแลกแบบ 1 เหรียญกับ 2 เหรียญนะครับ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันอีกแล้วนะ แล้วก็ข้างล่างครับ สามารถที่จะสะสม bonus point นะ ตอนนี้ผมก็มี 3,000 นะครับ อันนี้กดไป 500 นะ 500 บาทได้ประมาณ 3,600 point นะครับ เอามาแลกตั๋วไอคอนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะแถมการ์ดด้วย ทีเด็ดก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูล Ambassador นะ เป็นการ์ดใหม่นะครับ เป็นไอคอน ลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วก็สะสมตั๋วมาแลกตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าแลกแล้วมันจะหายไปนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมไม่กล้าแลกว่ะ เดี๋ยวเราแลกทีเดียวตรงการ์ดลิเวอร์พูลนะครับ Ambassador นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรางวัลผู้จัดการนะ เติมครบ 12,000 ก็จะได้การ์ด icon ตรงนี้นะ ได้ทั้งหมดนะครับผม ขอได้ไอคอนสักตัวใหม่ๆนะ สักตัวหนึ่ง โรนัลดินโญ่เนี่ยฮะ นี่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่กับอันนี้ฟานไดนะครับ ก็เลือกเป็นโรนัลดินโญ่แล้วกัน บอกว่าทุกคนคงจะ นั่งดูคลิปกันเยอะๆนะ ขอสัก 10 ไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ขอสัก10ไลค์แล้วกันนะผมว่าคงจะช่วยกันกดนะ ให้มันถึงนะครับสัก10ไลค์ เพราะว่าพี่นี่ก็ลงทุนไปเยอะนะบวก5การ์ดบวก5เยอะมากนะครับ นี่ทีเด็ด icon pack นี่คือเราหวังไว้ว่ามันจะได้ไอคอนใหม่อะนะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูล Ambassador เนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนี่ครับเคนนี่ดักลิสนะครับผม นักฟุตบอลชาวสกอตแลนด์นะ ตำนานลิเวอร์พูลแบบตำนานของจริงนะครับ อยากได้นะ อยากลองใช้ดูนะ มีอยู่ 7 คน ผมอยากได้คนนี้สุดนะครับ มีอยู่ 1,500 เหรียญนะครับทีละ20 20 20แรก อุ้ย 200 ตกใจ มันก็ ไม่ง่ายว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไอคอน ไอคอนเฉย ออกง่ายจัดนะครับน้องๆ พี่ก็บอกแล้วว่าพี่คือราชาฟีฟ่ากดเพียงแค่2ทีอะครับน้องๆ แค่นี้ก็แบบ ก็คุ้มค่าแล้วครับน้องๆอุ้ย คือก็แบบราชาฟีฟ่ามือทองอะครับ มันก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับ มันก็คือแบบเป็นเรื่องปกติครับ ที่จริงพี่ก็แกล้งดีใจไปงั้นแหละ พี่ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมาครับ พี่ก็แกล้งตกใจไปงั้นแหละครับ ใจเย็นครับน้องๆ อย่าเพิ่ง report เพจพี่นะ พูดอะไรก็ไปต่อครับ200 เหรียญไปดีครับน้องๆ โชว์ไปดีครับ นี่ไงครับบวก5ไปดิ โอ้200 เหรียญโชว์ว่ะ ได้บวก5มา1ใบได้9,000 point เฮ้ยโชว์100 เหรียญไปดีครับ โชว์100 เหรียญไปดีครับน้องๆ ไม่มาว่ะ 100 เหรียญแม่ง โคตรเกลือครับ <laughs> เหลือ500แล้ววะ ที่หมดไหวเนี่ยอยากโชว์พาวให้น้องๆดูอะ100 เหรียญไปเด็กครับน้องๆ เอา top 100 บวก 5ว่ะ100 เหรียญยังไม่โผล่เลยไอคอนเนี่ย เร็วนะบางทีอะ 30,000 แต้มแล้วว่ะ600ได้ทีละ600 point 500 point อ๋อ point ที่ออกมันก็ไม่เหมือนกันนี่หว่าบางทีก็600 700นี่ไง point มันสุ่มว่ะทุกคน คุ้มมันโอ้ย 1,000 M โอเค นี่ครับราชาฟีฟ่ามือทองครับน้องๆ100 เหรียญไปเด็กครับน้องๆมา ไม่มาวะ ฮัลโหลเอาเหรียญหมดเอ้าหมดแล้วเหรอ ได้มากี่ point 46,000 ได้การลิเวอร์พูล 1ผมเอานี้ด้วยแล้วกัน ก็มาเด็กครับชิบหายละเนี่ยไม่พอว่ะ เลข 2,000 เลยแล้วกันนะครับน้องๆจะได้ครบโควต้านะ สรุปว่า เปิดคลิปนี้คลิปเดียวจบว่ะมานี่ ไอคอนทั้งหมด3ใบแล้วเนาะวันนี้ รางวัลกาก นี่ไง 1,000M มาดิครับ อ่ะมา Ambassador มา Ambassador ลิเวอร์พูล นะครับ ผู้เล่นสามารถแลกของรางวัลจากตั๋วไอคอนได้โดยไม่จำกัดรอบ เอ้ามาดิครับน้องๆ ตั๋วไอคอนอีกหนึ่งตั๋วว่ะเขาบอกตั๋วไอคอน ผมมี11แล้วอะอีกหนึ่งตั๋วเท่านั้นว่ะทุกคนเดี๋ยวนะอีกหนึ่งตั๋วนี่1,000ได้วะจบไม่ลงนี่ไง มาดิครับ ขออีกตั๋วหนึ่งอะครับ เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่ได้หรอ เดี๋ยว <laughs> เอ้าผมนึกว่าอ๋อ ไอ้สัส ผมแลก10ไปแล้วโอ้ยควายอ๋อมันก็หายไปเลยอย่างงี้เหรอโอ้แลกแล้วก็หายไป โอ้ยสัสราชาฟีฟ่าครับเพี้ยนแล้วครับตอนนี้ นะครับอาจจะมีเสียงฝนนิดหนึ่งนะวันนี้วันนี้โอ้โหวันนี้เราจัดไปเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูแป๊บผมเหลือเท่าไหร่ เหลือ 200,000 cash นะครับตอนแรกเรามี 1,500,000 เราจัดไป 13,000 นะครับวันนี้ ตอนแรกเรามีอยู่ 800M เนาะได้มาอีก800นะครับดูดิว่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยก็เยอะเนี่ย อุ้ย เปิดเงินทั้งหมดจาก800เป็น 30,000นะครับแต่อย่าลืมนะว่าเราเติมไป 13,000นะเป็นโคตรเยอะนะไป รัวๆแล้วกัน multi-class ผมว่าจะได้อะไรดีๆแล้วเป็นปีฮอตวิ่งมา บวก4สวยอุ้ย800นี่ก็เยอะอยู่นะฮะเนี่ย มาเสื้อแปลกๆเฮ้ยมันมี MOG บวก5ด้วยโอ้ลืมไปนะครับอุ้ย ราอูลกราเซีย600การ์ด MOG ออกว่ะ อันนี้มันบวก5ล้วนๆนะ บวก5อิตาลี โบนุชชี่ คิเอลลินี่บวก5ล้วนๆนะครับโอ้ stat มันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอยากได้สัก stat 104ครับ อันนี้ ได้มาจาก รางวัลผู้จัดการ โคตรกากครับ ลูกไฟอ่ะโกดินโอ้บวก4ว่ะ ไป เอโมจี บวก5บูตเก็ตว่ะ โคตรกาก เสียเวลาเปิดว่ะพวกเนี้ยไปนี่บวก5เน้นๆโอ้โหโอลิมปิกอิลียง เมมฟิสเดปาย เดปาย -3 94 4 ปีเทพเราอยากเปิดไอคอนใจจะขาดแล้วตอนนี้เบลเยียม ดิสเมอร์เทน บวก5การ์ดบวก5เยอะจังวะเอโมจี มาดิครับ ฝรั่งเศส ก็มาดิครับใครอะโอ้โห มาใบนี้4 ปีเทพ มา BOE เลยวะ เฮ้ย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 เยี่ยฟันไหน ก็มาดิครับน้องๆเวอร์จิลฟันไดครับแพงสุดอะครับน้องๆแพงสุดปะเนี่ย น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นโรนลโดนะแพงสุดแต่ฟานไดก็เอานะเพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยเล่นฟานไดปีนี้เลยนะครับผมว่ามันก็โอเคอะครับน้องๆ โอ้ยมือพี่มันระยิบระยับว่ะตอนเนี้ย สั่งได้ดังใจอะครับ ไป96แกรี่รีนิเกอร์มาตรงนี้แล้วอย่ามาตรงไอคอนนะขอร้องแล้วไปครับ ด็อกบาร์ไป ด็อกบาร์ไม่ใช่แล้วผิวขาวแบบนี้ อังกฤษซะด้วย ต่อไป BOE ฝรั่งเศสบาซ่ามา ใครวะเนี่ย ดิสเมอร์เทนสองรอบแล้วดิสเมอร์เทน ไม่คัดแล้วกันคือถ้าคุณดวงดีอ่ะเปิดยังไงมันก็รวยอ่ะนะคุณดวงดีขายขี้มันก็รวย เบอร์สี่ ไม่รวยแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ <laughs> คนดวงดีขายขี้ก็รวยวะไม่ต้องคัดเลย จบไปขอลุ้นทีละใบโรนัลโดคือจบเบอร์10อิตาลี บาโจ 2,000 โอเคอยู่ ต้องโดแล้วไม่ใช่ครับมาราโดน่าอุ้ยมัทธิวุฒิ105 2,700ใบสุดท้ายขยี้มาเปเล่เบอร์4เดซายี่ เอ้าวีล่าว่ะ ฝรั่งเศสพอดีอะครับน้องๆก็ 4,000 นะครับก่อนอื่นเลยเอาเข้าทีมก่อนตัวนี้ ไม่รู้จะคัดอะไรครับใบนี้นะเบอร์4ฝรั่งเศส มาเกเลเล่ <laughs> ขายไม่ออกชัวร์ สักทีนะกับลิเวอร์พูล Ambassador นะครับได้มา2ใบนะครับเพราะว่าเราเอาไปแลกไอ้การ์ดเมื่อกี้แหละฮอตบวก6นะจัดไปครับขอเป็นคิงเคนนี่ ได้หรือเปล่าจอห์นบาร์หรือเปล่าเนี่ยเบอร์แบบนี้ โอ้โหชัวร์ครับจอห์นบาร์ มันดูไม่เก่งอะครับน้องๆแต่หน้าก็เหมือนอยู่นะเนี่ยครับ speed มันไม่เยอะแต่รูปร่างดีครับขยี้มา วิ่งมา เบอร์แปลกๆโอ้อังกฤษไม่ใช่ละ เฮ้ยคาราเกอร์มาถึงสักทีนะครับสำหรับไอคอนวันนี้ขอสูตรแบบสูตรที่ผมเคยเปิดได้ด็อกบาร์ดีกว่าสูตรที่ผมเคยเปิดได้ด็อกบาร์นี่ผมต้องทำจอมืดๆนะเปิดรุ่นเดียวเลยดีกว่านะ3ใบนะครับผมไม่เคยเปิดรุ่นเดียวเลยเจ๊งก็เจ๊งกันไปเลยอะนะเข้าเข้าออกออกแล้วก็หลอก GM นะครับผม บอกเลยว่ามาแน่ผมคงไม่ดวงแย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ฝากกดไลค์กันด้วยนะ กำลังใจอะกำลังใจอะ พร้อม มา ใคร วิ่งมาแล้ว อิตาลี CM โรเบโต บาโจ มาวะ ยังดีหรือเปล่าและที่เหลือริวอลโด มันก็ไม่ถึงกับแย่นะมันไม่ได้แบบไบอันเราดูอะไรพวกนั้นน่ะอู้แต่เราได้บาโจครับผมโอเคอยู่นะตั้งแต่111นะครับ มาใบนี้ครับ สุดท้ายท้ายสุด เอาแบบสว่างสว่างหน่อย จะได้เห็นชัดๆว่าหน้ามันเป็นใคร เดี๋ยวได้ฮูโก้ซานเชสว่ะ เปิดไอคอนเช่าไปหนึ่งที เพื่อเช็คเรตติ้งหน่อย ลาอูโอเค อย่ามาด้วยลาอู ไอคอนเช่ามาแล้ว หลอกเจมเราต้องหลอกเจมหน่อยราชาฟีฟ่าเปิดการ์ดมันต้องไม่ธรรมดาเดี๋ยววะ มา ใบนี้ จัดไป ไง วิ่งมา ฝรั่งเศส CM C R ซีดานซีดาน ก็ของจริงอะครับน้องๆ ก็ของจริงอะครับ มันก็ของจริงอะครับ โอ้ก็เปิดได้มา2รอบแล้วครับสำหรับซีดานนะครับ ผมบอกแล้วสูตรเนี้ยมันของจริงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับวันนี้พี่ก็รวยแล้วครับน้องๆรวมๆคุ้มไหมอะครับผมก็ คิดเลขไม่ค่อยถูกครับน้องๆคุ้มหรือเปล่า โอ้โห ดวงดีจังวะ โอเคก็นะครับ รวมๆก็ เยอะอยู่นะ นี่เรายังแลกไม่หมดนะครับเนี่ยจะเปิดไม่หมดนะเนี่ย ยังเหลือแบบพวกนี้อีกอะแต่พวกนี้ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพี่ก็คงจะแบบว่าทำการขายนะมีบางตัวก็อาจจะเก็บไว้อย่างริวันโดอะไรพวกนี้ บัตโจนี่ก็เก็บไว้ซีดานนี่ขายแน่นอนครับสูตรนี้ต้องมาใครนับถือเจ้าแม่ผมขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย แต่เจ้าแม่ก็ช่วยผมมาแล้วรอบหนึ่ง หลอกเจมไปบวก5ก็ต้องหลอกครับตียากเหลือเกินตัวนี้ ต้องขอโทษคนที่นับถือเจ้าแม่ด้วยนะจ๊ะ ชนกัน3ที จอนบาน ฮึบ เกินปะวะเกินปะไม่รู้นะ โอ้โห เจ้าแม่กู เจ้าแม่ไม่ช่วยเลย ต้องได้ตัวนี้ อะไรนะเจ้าแม่อีกรอบเหรอ มึงไปเปิดฟังเองเลยนะ <laughs> ไม่เอาแล้วหมดความศรัทธาเพลงนี้แหละเพลงแห่งความโชคดีของเรา จอห์นบาน ยังไง โอ้โหมาแล้ว ตีโคตรยากอย่าต่อเลย ขอเล่นเถอะนะขอเล่นเถอะนะ โอเคมาพูดถึงจอห์นบานใน FIFA Online 4กันสักนิดหนึ่งหลังจากที่ได้ไปลองเล่นมานะครับต้องบอกว่าเป็นปีกสายที่เรียกว่าสายสมดุลแล้วกันนะคือความเร็วความคล่องมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าพริ้วขนาดมาเน่นะแต่จุดเด่นของจอห์นบานนั้นน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างนั่นเองครับที่ค่อนข้างสมส่วนแล้วก็ดูดีเลยทีเดียวนะดูแข็งแกร่งนะครับ skill เลี้ยงครบนะมี outside foot shot มี finish shot นะครับผมถ้าดูเผินๆจากค่าพลังในเรื่องการจบสกอร์น่าจะไม่เป็นห่วงอะไรนะครับแต่ว่าพอใช้งานจริงแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะในเรื่องการจบสกอร์ลูกปั่นเอยหรือว่าจะเป็นแบบลูกยิงมุมยากๆอะไรอย่างงี้ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่โกงนะครับรู้สึกว่าธรรมดาธรรมดานะครับคือจอห์นบานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปีกที่แบบสไตล์ที่ผมชอบนะสไตล์ที่ผมชอบจะเป็นพวกเนย์มาร์นะครับผมอาจจะเป็นมาเน่ก็ได้นะครับที่จริงอ่ะผมผอมอ่ะเดมเบเล่คิงลี่สโกมองพวก speed เวลา dribbling ออกตัวไวๆหน่อยอะไรเงี้ยจอห์นบานเนี่ยเวลาวิ่งมันไม่ได้ไวขนาดนั้นนะความรู้สึกมันดูช้าออกตัวอะไรพวกนี้ครับมันดูแบบว่าไม่คล่องด้วยนะในบางจังหวะนะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับถูถ่ายได้อยู่นะสำหรับจอห์นบานอาจจะไม่ใช่สเปคผมนะแต่ว่า คนอื่นอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับแน่นอนครับเรื่องของความแข็งแกร่งการเบียดอะไรเงี้ยถือว่าทีเด็ดเลยทีเดียวสำหรับจอห์นบานแล้วก็ยิงเต็มข้อเนี่ยดีกว่ายิงปั่นนะผมว่าปั่นรู้สึกแปลกๆกับปั่นไม่ค่อยเข้านะครับแบบต้องยิงแบบยิงฉีกมุมอะไรเงี้ยยิงแบบประมาณนี้ครับมันถึงจะหวังผลได้นะแต่ถ้าว่าโดยรวมแล้วผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอยู่ดีนะสำหรับจอห์นบานนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความชอบเฉพาะตัวนะสำหรับปีกริมเส้นเนี่ยผมอยากได้แบบแนวผอมๆพริ้วๆคล่องๆมากกว่าอันนี้มันก็ยังดูแบบช้าเป็นบางจังหวะนะครับถ้าใครแบบทำ full ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยก็ควรที่จะมีไว้นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ผมนี่ก็ คงจะไม่ได้เก็บนะครับตีบวก5ติดก็เดี๋ยวรอราคาดีๆก็น่าจะขายนะครับผมก็จังหวะนี้พลิ้วมาแล้วก็ยิงไม่เข้าอีกแล้วอันนี้ผมกากเองฮะ ผมไม่โทษนักเตะดีกว่าวะผมว่าผมโทษตัวเองดีกว่านะครับมุมยิงแต่ละมุมคือผมมันใช้ไม่ได้ไงคือมันก็แบบมันก็ดึกแล้วอ่ะมันก็อาจจะง่วงนะครับดูฮะพลิ้วมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับนี่คือบ่นตัวเองนะแล้วก็ทำจบไม่ได้ <laughs> โอ้โห ยิงมั่วตัวไปเรื่อยครับแล้วจังหวะนี้กิสมันมา จ่ายไปจ่ายมาแทงให้กับจอห์นบานวิ่งแซงขึ้นมาครับ speed ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตอกแตกมาหมุนหนึ่งที ยังไงหลบมาอย่างนี้ มุมนี้ก็ไม่ได้ครับโหได้ก็บ้าแล้วครับ มาดูฟรีคิกบ้างครับฟรีคิกก็ถือว่าทรงพอยิงได้นะแต่ว่า มันผมได้จับแป๊บเดียวนะยิงไปประมาณ5ครั้งก็ ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่เคยเข้าอย่างมากก็ใกล้เคียงนะครับก็ต้องฝึกอะนะยิงเท้าซ้ายด้วยนะครับ ถามว่าผมถนัดไหมก็ถนัดนะแต่ยิงไม่ค่อยเข้าว่ะเหมือนช่วงนี้ฟรีคิกผมมันไม่ค่อยชัวร์แล้วอะจังหวะนี้ผิวมาปาดขวาหนึ่งทีมีโอกาสหม่งซ้ำเข้าไปแต่ยังไม่เข้าแล้วเดเซเก้เขี่ยเบาๆฉลับเข้าเฉย ก็ต้องบอกเลยว่ามากับดวงครับและจังหวะนี้ริมเส้นทางซ้าย บานมาบานลากมาเปิดโค้งๆแล้วโอ้โหบาโจยิงออกครับ โคตรสวย บานมา วีลาจ่ายบานสั้นๆนี่ก็ไม่เข้าครับ ก็จังหวะสำคัญมุมแบบยากๆนะครับดูไม่ค่อยคมเลยนะแปลกๆนะครับจอห์นบาน อาจจะเพราะว่าผมยังไม่ชินแหละนะนี่วันนี้ก็ มัวซัวไปเรื่อยครับ ยิงนกตกปลา มาริมเส้นความเร็วก็ถือว่ากำลังดีไม่ได้แบบเร็วพรวดพลาดไปได้เรื่อยๆอาศัย body อ้าวแล้วจังหวะนี้บอลหลุดเท้าเฉย คืนไปให้วีดาวคืนไปอีก <laughs> คืนมาข่าวคืนมาให้จอห์นบานหมุนหนึ่งทีโชว์เท่และยิงซ้ายเข้าไปครับนี่คือ ค่อนข้างคมครับในกรอบนะ ตอนแรกบอกไม่ค่อยคมตอนนี้คมเฉยครับและหามุมปั่น ก็ยังไม่เข้าอะนะ ไม่ค่อยชัวร์ครับจอห์นบาน ไม่ค่อยชัวร์หรือกูกากเองและจังหวะนี้สับหลอกมาเอ้ยยะยังไงยึกยักยึกยักฟ้าบชวาบและซ้ายตรงตัวครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเทเซเก้มีจังหวะแทงมาโล่งๆครับในจังหวะสวนกลับแบบนี้ แบ็คเขาหายก็ยิงเสาแรกเอาไซเข้าไปเลย ไม่ต้องแต่งอะไรทั้งนั้นครับเขาออนโกผิดทางครับซีดานโชว์ลีลามาหนึ่งทีป๊อกบายกมาให้สั้นๆจอห์นบานแตะต่อและชนไม่เข้าจังหวะนี้ความแข็งแกร่งโชว์ไปหนึ่งทียิงด้วยขวาครับเข้าไป จอห์นบานเล่นปีกขวาบ้างครับในจังหวะนี้ ปีกขวาจอห์นบาน ทางขวาตัดเข้ามาต็อกแตกหนึ่งทีจ่ายให้กับซีดานยิงติดและซ้ำเข้าไปเรียบร้อย ต้องบอกว่ามากระดวงจริงๆครับ บานฝั่งซ้ายบ้างครับตอนนี้มาตุยดี้ที่เพิ่งบวก8ติด จ่ายไปที่จอห์นบาน โอ้ยหลบสวยครับจอห์นบานเลยซัดซ้ายเลยครับไม่ต้องแต่งไปขวาครับถนัดซ้ายก็ยิงซ้ายนะและนี่คือการรีวิวจอห์นบานแบบ first impression นะครับก็จับแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ สำหรับผมก็ไม่ค่อยเข้าไม้เข้ามือเท่าไหร่ครับสิ่งที่จะทำก็คือขายมันทิ้งซะ